I'm a baddie, but but baddie, baddie, pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 되라지. Catch me if you can. Baddie, but but baddie, baddie. 나는 없어 거기 이미 어차피 못 찾을 테니 Catch me if you can.
สวัสดีจ้า
จ้า วันนี้วันศุกร์กูจะไปเดทกับผัวกูอ่อมเฮี้ยวจริง makeup ให้กูหน่อยดิ เอาแบบเปลี่ยนลุคเอาให้ผัวแบบสะดุ้ง
เลยเหรอ แล้ว location นี้ไปไหนก่อน
เลย วันนี้ไปสวนสนุกพระรามแปดแก
สวนสนุกอะไรอ่ะ มีเปิดด้วยเหรอ
สยามคาร์นิวัล
ไม่แล้วจะอยากทำอะไรบ้างวันเนี้ย
เฮ้ยคืออยากเปลี่ยนลุคไปเลยแบบเปลี่ยนสีผมแล้วก็ให้มึงแต่งหน้า
ชุดนี้เลยใช่ไหมไปสวนสนุก
ชุดนี้เยี่ยว
โอเค เอางี้ก็คือวันนี้เนื่องจากว่าตูนมาใช่ไหมแล้วเราก็อยากให้ตูนได้รับการเปลี่ยนลุคที่ดีที่สุด คิดว่าน่าจะต้องหัวจรดเท้าเพราะว่าดูจากสีผมเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งเราคิดว่าอย่างแรกเลยคือเดี๋ยวเราจะขอพาตูนไปทำ personal color ก่อน
คลิปนี้พิเศษมากเพราะว่ามึงเป็นแค่คนเดียว
ที่ได้ไปทำ personal color ในคลิปนี้ เพราะว่ามึงมาเช้าสุดจะได้รู้ด้วยเพราะว่าตูนอ่ะชอบทำอะไรผิดๆทุกวันนี้อะไรผิดบ้าง
ทุกอย่าง
ตูนเป็นคนที่ไม่เคยทำ personal color ของตัวเอง โอเค ตอนนี้บิ๊กอยู่กับโค้ชวีนะคะ เผื่อใครอยากทำ personal color เหมือนกัน ก็เดี๋ยวให้โค้ชวีแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชวีนะคะวีเป็น personal color specialist ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการหาเฉดสีที่เหมาะกับแต่ละคนค่ะ ไอ จี กับ TikTok นะคะ ก็จะเป็น image จุด signature ค่ะ
ใครที่อยากมาทำนะคะ ลองไปดูใน ไอ จี ของโค้ชวีได้นะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนเราไปหาสีที่ใช่ของตัวเองกันก่อนค่ะ อันนี้โค้ชวีเขาก็จะให้ทำเป็นเหมือน test ก่อนที่จะไปทาผ้านะคะบิงก็เคยทำแล้ว แต่ว่าเห็นแบบหลายคนยังไม่เคยทำเราก็เลยอยากพาเพื่อนๆในช่องมาลองดูด้วยว่าเวลาทำ personal color เขามีวิธีแล้วก็มีการทำยังไงบ้าง ซึ่งมันจะทำให้เราอะใช้ชีวิตง่ายขึ้น เวลาเลือกของเลือกสีอะไรเงี้ยเราก็จะตัด choice ที่มันไม่ใช่เราออกไปได้เลย ขั้นตอนต่อไปจะเป็น part ที่คนจะเห็นชัดเลยว่าเราเหมาะกับสีไหนเราก็ไม่เหมาะกับสีไหน อันนี้จะช่วยในการเลือกสีผมได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนก่อนทำสีผมก็จะมาทำ test ก่อน
เพราะบางทีทำสีผมเราก็อาจจะไม่รอด
ใช่ค่ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะ แอบถามได้ไหมคะอยากให้เป็นความรู้กับคนดูในช่องอะค่ะ
แอบได้
คือหลายๆคนก็คือได้ personal color มาแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นสีนี้ แต่จริงๆแล้วเราสามารถใส่สีของโทนอื่นได้ไหมที่แบบไม่ใช่เรา อย่างเช่นบิงรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็น autumn แต่ว่าถ้าเราอยากใส่ winter อะ
ถ้าแนะนำนะ ถ้าจะใส่ใส่เป็นท่อนล่างท่อนล่างหมายความว่าอาจจะใส่เป็นกระโปรงหรือว่าใส่เป็นกางเกงเพราะให้มันไกลหน้า
อืม
สีที่ใกล้หน้าอยากให้เป็นสีที่เป็น personal color ของเรา แต่ถ้า let's say สมมติว่าฉันจะใส่จริงๆ อย่างน้อยอะ make up ให้ถูกโทน สีผมให้ถูกโทน ถ้า make up กับสีผมใช่ มันรอดมากๆ เพราะว่าสีผมมันกินไปแล้วครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
อืมโอเคมีสาระไหม เนื่องจากว่าการทำ personal color โค้ชวีบอกว่าต้อง clean หน้าเพื่อที่จะทำให้เราได้รู้สีมากที่สุดว่าเราเหมาะกับสีไหน ซึ่งตูนะก็คือเพิ่งแต่งเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นก็คือไปลบใหม่
อย่างแรกเดี๋ยววีจะเทเรื่อง contrast ให้ก่อนแล้วเดี๋ยววีจะเข้าเรื่องสี ตัวแรกตัวนี้เป็นลายที่ contrast เยอะ สังเกตพอลาย contrast เยอะปุ๊บหน้าเราจะ drop ลงนิดนึง ระหว่างตัวที่หนึ่งสีเงินกับตัวที่สอง สีทอง สังเกตพอใช้สีทองปุ๊บหน้าจะสว่างกว่า พอใช้สีเงินรู้สึกซีดไหมคะ เพราะฉะนั้นผิวของคุณตูนเนี่ยจะเหมาะกับสี warm tone มากกว่าวีให้ดูอีกรอบนะ สีทอง ผิวจะผ่องขึ้นเยอะเลย สรุปก็คือผิวเนี่ยเป็น warm autumn นะคะก็คือสีที่คนต้องเรียกชื่อว่า cool winter ผิดสีตำรวจไม่จับอย่างนี้ดีกว่า คือจริงๆตำรวจไม่จับถ้าเราอยากใส่ใส่เลย แต่ถ้าสมมติว่า
วันนี้ฉันอยากจะดูผอมวันนี้ฉันออกงาน วันนี้ฉันอยากจะดูแบบ
ค่ะ ดูเจิดอะให้ใช้สี personal color ของเรา
อืม แล้วมึงบอกในตู้มึงทำไม
เดี๋ยวนะนะ Cool Winter
cool winter
คือตู้ไอ้ตูนอะมีแต่ cool winter ทั้งตู้ก็คือจะเห็นมันใส่สี
Cool Winter
shocking pink บ่อยมาก
วางตรงนี้ให้นิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้คนชอบเล่นใน TikTok แต่พอเล่นฟิลเตอร์ทุกคนก็จะชอบ cap แล้วก็มาถามวีว่าสีอะไรคะ ดูยากมากเลยใน TikTok เพราะว่าสีแสงมันยังไม่ได้เปรียบเทียบนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ระหว่างตัวที่หนึ่งนะคะ Deep Winter เนาะ กับตัวที่สองสีที่เป็น Autumn
เอออันนี้สวย
ตัวนี้จะผ่องกว่า สรุปให้เนาะ ผิวคุณตูนเนี่ยเป็นผิว warm autumn อันนี้คือสีที่เหมาะที่สุดกับเรา ไม่ว่าจะเป็น makeup เครื่องประดับ เครื่องสำอางหรือสีผมใช้ได้ทั้งหมดเลย
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องกลับไปทำสีผมให้ตูนเพราะฉะนั้นคือทำอันเนี้ยมันก็จะเลือกสีผมได้ง่ายขึ้นไงบางทีหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเหมาะกับสีไหน
อันนี้อาจจะสว่างไปนิดนึง ใช้ตัวนี้แล้วสว่างกว่า
เยี่ยม
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
โค้ชวีเขาจะให้ตูนลองใช้เครื่องสำอางโทนสี autumn นะคะแบบตัวอย่างว่ามันจะประมาณไหนบ้างเพื่อเพื่อนจะได้ไปเลือกเครื่องสำอางที่ถูกต้อง ตอนนี้ตูนทำ personal color เสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งเราได้สีของตูนแล้วเนาะที่เมื่อกี้เราลองทาบๆกันได้เลย
อืม อืม Warm Autumn อ่ะ
ก็คือได้แล้วแต่ต่อไปก็คืออย่างแรกเลยวันนี้เดี๋ยวตูนจะมีเดทกับแฟนซึ่งตูนอยากแบบเปลี่ยนให้ดูปังมากที่สุดก็อย่างแรกเลยคือต้องทำสีผมเพราะว่าตูนไม่ทำสีผมมาสักพักแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำเราจะให้ตูนทำเป็น virtual try on นะคะของเว็บ Garnier มันจะเป็นเว็บที่เราสามารถดูสีผมได้เลยว่าตูนเหมาะกับสีผมนี้หรือเปล่าแล้วก็ค่อยสั่งซื้อ สรุปตูนได้เลย
ได้น้ำตาล สี่จุดศูนย์ คิดว่าเข้ากับตัวเองมากที่สุดก็คือเป็น Warm Autumn
สรุปหน่อยว่าการมาทำ personal color มันเลิศปะ
เลิศเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าอะไรที่เหมาะกับเราอะไรผิดก็เลิกได้เลิก
แล้วตอนนี้มึงผิดอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
เอ้ยถ้าใครเป็นคนที่อยากหา everyday look ที่ใช่ของตัวเองอะแล้วก็อยากแบบรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเหมาะกับอันไหนอะการมาทำ personal color เราว่าตอบโจทย์นะคือเราจะได้รู้จริงๆเลยว่าอันนี้เหมาะกับเราเราจะได้ซื้อแค่สิ่งที่มันเหมาะกับเราเลยถ้าใครแบบอยากได้ everyday look จริงๆอะ อย่างวันนี้ที่มาทำกับโค้ชวีคือละเอียดมากๆแนะนำก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาตูนไปทำสีผมแล้วก็แต่งหน้ากันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาจากที่ไปทำ personal color แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้แล้วแหละว่าตูนจะต้องเปลี่ยนสีผมเป็นสีอะไร แล้วก็คิดว่าจะแต่งหน้าประมาณไหน ซึ่งเรากำลังคิดว่าจะให้ตูนแต่งหน้าเป็นลุควอนยอง คือมันจะเป็นแนวแบบแต่งตาสีสี colorful หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอิงกับ personal color ด้วย พอไหม
จ้าพร้อมจ้า
เดี๋ยวเราจะมาทำสีผมให้ตูนกัน เพราะว่าสีผมนี้นานแล้วเนาะ ดี ไอ วาย เอาแล้วกัน
ชอบไหม
ก็เดี๋ยวสีผมที่เราจะใช้ให้ตูนวันนี้นะคะ จะเป็นสีอันนี้ของการ์นิเย่เคยใช้แล้วแล้วจะบอกว่ามันเป็นสีผมที่ทำง่าย แล้วก็ค่อนข้างสีชัด แล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่ค่อยเสีย เราก็เลยจะเลือกใช้ให้ตูนน่าจะถนอมผมตูนเนาะเราจะใช้เป็นการ์นิเย่ Color Natural นะคะ เป็นตัวครีม Rich ครีมเปลี่ยนสีผมถาวรเพื่อผมนุ่มสวยไม่แห้งเสียปราศจากแอมโมเนียนะคะ เราจะใช้ให้ตูนเป็นสีเบอร์สี่สีน้ำตาลค่ะ เขาก็จะมีบอกเลยว่าระดับตามความยาวผมอะซึ่งของตูนอะเป็นผมยาวสุดจะใช้อันนี้อยู่ที่ประมาณห้าซองนะคะ ตัวหนึ่งจะเป็น Hair Color Treatment แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นตัว Developer นะคะ
I'll be there, just tell me where.
โอเค อันนี้เราก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะได้เนื้อแบบนี้ ซึ่งวิธีการลงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงจากปลายผมก่อน แล้วก็โคนผมเราจะลงเป็นตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ก็เปียกถือ
Think I wanna leave at a tough week. Gotta realize this is what I need. Don't got the time to be counting sheep. It's too late, I'm in too deep.
ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้บิงกำลังจะมาล้างให้เรา โอ๊ย ไอ้เหี้ย
พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวล้างแล้วนะคะลูกค้า สบายไหมตูน
ไม่อะ
ไม่ทำไม่จริง
ไม่
โอเค ตอนนี้สีผมตูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอะความรู้สึกเป็นไงบ้าง
สวยมาก เป็นคนชอบผมสีเข้มอยู่แล้วไง
ในมุมคนทำก่อนนะ คิดว่าทำง่ายแล้วก็สีทั่วมากๆของตูนนะใช้ไปประมาณหกซองนะคะ ถามว่ามันเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติที่เราส่วนตัวคิดว่าถ้าใครช่วงนี้พักผมอยู่อยากได้อะไรที่ผมไม่เสียเนี่ยตอบโจทย์
ถูกใจที่สำคัญผมไม่เสียจ้า การนิเย่มั่นใจทุกเศรษฐีจ้ะ การนิเย่มั่นใจทุกเศรษฐีจ้ะเศรษฐี
ทุกเซน อุ้ยอะไรก็เป็นมุกเข้าเรื่องเงินเงินทองทอง
การนิเย่มั่นใจทุกเฉดสีค่ะ
เออจริงๆมันแบบมันปังจริงนะ ผมอีตูนมันดูสุขภาพดีอะแบบเฮ้ย
มาดูสวยกว่าเดิมอะ
ถามว่าสีตรงตาม personal color ไหมเขาบอกว่ามึงเป็น autumn ที่แบบออกเข้มได้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดำซึ่งอันเนี้ยมันเป็นน้ำตาลธรรมชาติ ส่วนตัวเราคิดว่าสีเนี้ยปัง F สีนี้เบอร์สี่มาทำได้เลยนะคะของการ์นิเย่
คือทำแล้วหน้าสว่างอะ
ใช่ ต่อไปก็คือจะเป็นการแต่งหน้า
หน้าแบบ
มันบังเอิญมากๆ เพราะว่าวันนี้ที่เราตั้งใจจะ create look แต่งหน้าให้ตูนนะเพราะว่าเห็นตูนจะไปสวนสนุก มันก็จะมีการแบบเขียนตาเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งคิดว่าเป็นลุคที่มึงไม่เคยแต่ง ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการลงผิวแล้วก็แต่งตากันค่ะ นี่นี่แชทกับใครอยู่หรอ
ใช้กับผู้ชาย
คืออันนี้นะมันนิยามของคำว่าแบบงานไว้ก่อน
ผู้ชายมาก่อนเนาะ
ผู้ชายติดหรือติดผู้ชาย
ผู้ชายติด
อ่ะวิธีการทำให้ผู้ชายติด
ตั้งหน้าตั้งตาทำตัวน่ารักอย่าปากมาก
อย่าบ่นอย่าเยอะอย่าขยันทำไมเนี่ยผัวเริ่มเบื่อละ
ห้ามตั้งคำถามเยอะเช่นผัวพูดว่าคืนนี้ไปทูดอแดเคไม่ใช่เออทำไมต้องไปอ่ะ
เรื่องนี้ส่วนตัวคิดว่าจริงคืออย่าไปจุกจิกกับเขามาก
เออใช่คือ
ต่างคนต่างมีชีวิตแล้วมีกิจกรรมร่วมกันไหม
กิจกรรมร่วมกันก็มีก็เวลาว่างก็มีกิจกรรมร่วมกัน
กิจกรรมร่วมกันขาดบ้างไหม
ขาดตอนนี้ขาดหนักเลย
เอาแต่อีตูนคบแฟนนานทุกคนนะเว้ย
ต้องคิดใจเขาใจเราสมมติมึงจะออกไปไหนแล้วผัวมึงตั้งคำถามว่าจะกลับกี่โมงแล้วเมื่อไหร่จะกลับเนี่ยคำนี้กูเกลียดสุดเมื่อไหร่จะกลับ
แต่ว่าไม่มีไม่มีนอกลู่นอกทาง
ก็ไม่รู้เพราะเราไม่เห็น
ปิดหูปิดตา
ปิดหูปิดตา
ความสุขของกูสำคัญที่สุด
เออใช่
รักตัวเองหรือรักผู้ชาย
รักผู้ชายรักผู้ชายเสร็จก็เลยต้องมารักตัวเอง
ทำไมอยู่ดีๆคู่รักอะเออจริงๆนะเพราะก่อนหน้านี้ดูแบบตอนแรกมันไม่ได้หวานแบบนี้อะไรที่อยู่ดีๆอะทำให้มึงเลิกกันไปครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วมึงกลับมาแล้วมันหวานอันนี้คือเขาเขา
ใช่ใช่ใช่ ผัว ใช่
return การกลับมาทำยังไงให้มัน work เพราะหลายคนเขาก็กลัวการกลับมาไง
ก็
มึงง้ออยู่นานนี่
เอองอเออใช่กูเนี่ยแหละงอเขาสุดท้ายเหมือนแบบก็มานั่งปรับความเข้าใจกันว่าเธออยากได้อะไรแล้วฉันอยากได้อะไรแล้วก็มาหากันตรงกลางพอค่อยๆปรับมันก็ไปเอง
เดี๋ยวเราจะปัดคิ้วตูนนะคะ คือเราก็จะใช้พวกสีน้ำตาลนี่แหละ ด้วยความที่ลุคเนี้ยเราจะเน้นใสๆเนาะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะมาก เราแค่แบบเติมช่วงนี้พอ แต่ว่าอย่าลงให้มันเข้มจนเกินไป ให้มันยังดูติดน้ำตาลอยู่ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มสีลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงเป็นพื้นปาก อันเนี้ยเป็นสี แม็ก Impulsive ก่อน เป็นสีที่เมื่อกี้ลองเรารู้สึกว่าเฮ้ยตูนมันทาลิปสีนี้แล้วมันขึ้นมากเลย เพราะว่าปกติมันจะไม่ค่อยทาลิปสีนี้ พอลงแม็กเสร็จเราจะลงอันนี้ให้มันเป็นโทนแบบชมพูประมาณเนี้ย มันก็ยังเป็นในทิศทางของ autumn อยู่ เราลงพื้นให้มันเป็นสีตาม personal color ก่อน แล้วเราก็ใช้อันเนี้ยทับ หน้ามันก็จะดูแบบป๊อป โอเค เดี๋ยวมาแต่งอีกข้างกันค่ะ
I'm a baddie, but but baddie, baddie, pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 되라지. Catch me if you can. Baddie, but but baddie, baddie. 나는 없어 거기 이미 어차피 못 찾을 테니 Catch me if you can.
และนี่คือ finish look ของตูนในวันนี้นะคะ ที่จะไปออกเดทกันก็คิดว่ากายน่าจะด่ามึงก่อนว่ามึงแต่งตาอ่ะทุกคนดูนะคือสีมันแบบหลายโทนมากๆแต่พอมันมารวมอยู่เนี่ยมันทำให้ดูสดใสขึ้นแล้วก็ดูเด็กลงเอาแบบนี้ไปแต่งได้นะคะ ก็คือคิดว่ามันน่ารักแล้วมันก็ดูแบบเหมาะกับการไปเที่ยวสวนสนุกหรือไปถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเจอตูนตอนไปเดทเลยปะ
มาถึงแล้วนะคะสวนสนุกสยามคาร์นิวัลที่สะพานพระรามแปดนะคะ วันนี้กายพามาเที่ยวใช่ไหมเธอ ใช่ไหมจ๊ะ ของทานเยอะมากทุกคน อันนี้นะคะเราก็กำลังจะมาเล่นยิงปืนกัน กิจกรรมต่อไปนะคะ เราก็จะมายิงอันนี้ตูนอยากได้ตุ๊กตาแล้วเดี๋ยวกายก็จะยิงให้ เธอยิงตุ๊กตาให้เขามา ตอนนี้กายยิงหล่นไปแล้วสามตัวนะคะขาดอีกสิบเจ็ดตัวชาติไหนได้เอ่ย
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะ
จมูกนกกับจมูกตูนไหนโด่งกว่ากัน
ถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็จะชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้อะไรเลย นอกจากน้องไดโนเสาร์นะจ๊ะ เหนื่อยไหมเธอ ร้อน บ๊ายบาย